แล้วก็ไม่เกิดมีปฏิฆะตามนอนเนื่องในทุกขเวทนาเหตุนั้น ตัณหาก็เกิดขึ้นไม่ได้ในการที่จะดิ้นรนเพื่อจะให้พ้นจากทุกขเวทนานั้น ไม่เกิดอ่า อวิชชาตามนอนเนื่องในขณะที่รับมัชฌัตตารมณ์ เพราะเหตุนั้น ตัณหาก็ไม่เกิดขึ้น ไม่เพราะอารมณ์นั้น เพราะเหตุที่พระอรหันต์ปัจจุบันเหตุสามไม่มี ชาติชรามรณะโสกะอันเป็นอนาคตผลของท่านจึงไม่เกิดกับท่าน ท่านจึงปฏิญาณตนได้ว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์จบแล้วจิตที่จะพึงทำอีกไม่มีแล้ว นี้เป็นที่สุด ชาติอื่นๆจากชาตินี้ของเราไม่มีปฏิญาณได้อย่างนี้
ปบาทให้จบไปซะก่อนนะครับ คือว่าเรื่องปฏิจจสมุปบาทนั้นเป็นโลกทัศน์ กับชีวทัศน์ในพุทธศาสนา เมื่อพุทธศาสนาเราปฏิเสธผู้สร้างในฐานะที่เป็นตัวบุคคล แต่ว่าพุทธศาสนาก็รับรองในเรื่องผู้สร้างในฐานะที่เป็นกิเลสหรืออวิชชาคือพูดง่ายๆว่าถ้าจะกล่าวถึงว่าผู้สร้างในทัศนะในทางพุทธศาสนาคืออะไร พุทธศาสนาก็ชี้ไปที่ตัวอวิชชา ผิดกับศาสนาอื่นครับศาสนาอื่นที่เป็นฝ่ายเทวนิยมจะต้องไปบำรุงบำเรออ้อนวอนแสดงความจงรักภักดีต่อท่านผู้ที่ได้สร้างชีวิตได้สร้างโลกนี้ขึ้นมา แต่พุทธศาสนาเราตรงกันข้าม กับสอนให้ทำลายทำลายท่านผู้สร้างให้หมดไปเพราะในฐานะที่ผู้สร้างคืออวิชชาเป็นกิเลสเป็นผู้ที่สร้างทุกข์สร้างชาติชาติทุกข์ชราทุกข์พยาธิทุกข์มรณะทุกข์และโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสต่างๆนานับประการมาให้แก่เราด้วย เพราะฉะนั้น ฝ่ายศาสนาเทวนิยม สอนให้ไปบูชาไปภักดีแต่ทางพุทธเราก็สอนให้ทำลายกำจัดอวิชชาคือผู้สร้างนี้ไปไปเสียเราถึงจะพ้นทุกข์ได้ อวิชชานี้เป็นต้นเงื่อนของคำว่าปฏิจจสมุปบาท พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงนัยยะแห่งปฏิจจสมุปบาทโดยอนุโลมนัยอันหนึ่งโดยปฏิโลมนัยอันหนึ่ง โดยอนุโลมนัย คือทรงแสดงตั้งแต่เงื่อนต้นอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารตามลำดับ ครบสิบสององค์อันนี้เรียกว่าอนุโลมนัยจากต้นไปหาไปหาปลาย โดยปฏิโลมนัยทรงแสดงจากปลายไปหาต้น คือขบปัญหาว่า โสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสนี้ เกิดขึ้นเนี่ยมีอะไรเป็นเหตุมีอะไรเป็นปัจจัยก็ทรงพิจารณาด้วยปัญญาก็พบว่าก็พบว่าเพราะมี ชาติเป็นเหตุเป็นปัจจัยชาติมีอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยก็เพราะมีภพเป็นเหตุเป็นปัจจัยย้อนขึ้นไป กระทั่งถึงอวิชชา อย่างนี้เรียกว่าปฏิโลมนัย ปฏิจจสมุปบาทอีกในหนึ่ง แสดงโดยความเป็นท่ามกลาง ท่ามกลางคือแสดงตั้งแต่เวทนาจับเงื่อนตั้งแต่อเวทนา เวทนา เป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทานไปจับเอาตอนกลางเอาท่ามกลางทำไมไปทรงแสดงที่เวทนาก็เพราะว่าเวทนานั้น มีทั้งสุขกับทุกข์ กับอุเบกขา สุขเวทนาเนี่ย ก็ต้องมี ราคานุสัยนอนเนื่อง นะแล้วก็ทุกขเวทนาก็มีปฏิฆานุสัยนอนเนื่อง ส่วนอทุกขมสุขเวทนาหรือเรียกว่าอุเบกขาเวทนานั้นก็มีอวิชชานุสัยนอนเนื่อง ทรงแสดงจับตั้งแต่เวทนาอันเป็นธรรมเงื่อนกลางเป็นลำดับอธิบายกระทั่งถึงเป็นเหตุให้เกิดตัณหาเป็นเหตุให้เกิดอุปาทานกระทั่งถึงชาติชรามรณะ ทุกข์ ต่างๆเป็นต้นมา สามเงื่อนด้วยกันตามนัยยะทรงแสดงโดยพิสดารต่างๆ ไปเห็น อุปบาทนี่นะครับ เป็นทั้งตัวอริยสัจกับเป็นทั้งตัวมัชฌิมปฏิปทาอยู่ในตัวเอง ทำไมเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทเป็นตัวอริยสัจจตุราริยสัจเนี่ยหนีไม่พ้นปฏิจจสมุปบาท มัชฌิมปฏิปทาก็หนีไม่พ้นปฏิจจสมุปบาท ที่ว่าอย่างนั้นก็เพราะว่า ปฏิจจสมุปบาทนั้นโดยสาย สมุทัยวาระ สายสมุทัยวาระนะฮะ คืออวิชชาเกิดเป็นสังขารเกิด นี่ทุกขอริยสัจสมุทัยอริยสัจสงเคราะห์อยู่ข้างใน สงเคราะห์ข้างในอริยสัจสองข้อต้น ปฏิจจสมุปบาทสายนิโรนิโรธวาระตั้งแต่อวิชชาดับสังขารดับนี้เป็นมรรคสัจ กับทั้งเป็น ทุกขนิโรธคสัจอยู่ในนั้นด้วยทุกขนิโรธสัจอยู่ในนั้นด้วย อันนี้ก็เห็นได้ได้แล้วว่าอริยสัจสี่ก็อยู่ในปฏิจจสมุปบาทอันนั้น ที่ว่าเป็นมัชฌิมปฏิปทาน่ะก็เพราะว่ามีพุทธภาษิต แสดงไว้ในสังยุตตนิกายว่าดูก่อนกัจจานะแสดงกับพระกัจจายนะว่าดูก่อนกัจจานะ อ่า ถ้าบุคคลอาศัยปัญญาพิจารณา โดยปฏิจจสมุปบาท โดยสายดับ อวิชชาดับสังขารดับตามลำดับแล้วความรู้สึกว่ามีว่าเป็นก็ไม่เกิด ความรู้สึกว่ามีว่าเป็นคืออัตถิตาอัตถิตาก็ไม่เกิด อัตถิตานี่ก็ได้แก่สัสสตทิฏฐิ ถ้าพิจารณาปฏิจจสมุปบาท โดยสายดับ สัสสตทิฏฐิไม่เกิด พิจารณาปฏิจจสมุปบาทโดย สายเกิดอวิชชาเกิดสังขารเกิดตามลำดับแล้ว นัตถิตาก็ไม่เกิดคือความเห็นว่าไม่มี นัตถิตาในในที่นี้ก็ได้แก่นัตถิกะทิฏฐิ เพราะฉะนั้นตถาคตตรัสว่า